ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพามาชมสวนทุเรียนเหมือนเดิมนะครับกับทุเรียนหมอนทองอายุ2ปีนะครับ นี่นะครับอายุ2ปีนะครับช่วงนี้ก็กำลังแตกยอดนะครับ หลังจากที่ ตัดแต่งกิ่งไปนะครับนี่นะครับ ก็ พามาชมนะครับ วันนี้จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับ มาบอกกับ พี่น้องนะครับ มาฝากพี่น้อง ได้เอาไปปรับใช้กันเหมือนเดิมนะครับ กับการดูแลทุเรียนนะครับ ดูแลทุเรียนยังไงให้ โตเร็วแล้วก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้ยอดมันเดินต่อเนื่องนะครับ ผมนะครับ วันนี้ก็ มีแนวทาง เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ อาจจะครึ้มๆหน่อยนะครับ ผม แดดไม่มีนะครับ ฟ้าครึ้มแต่เช้านะครับ วันนี้ก็ มาทำคลิป นะครับ มีเวลามาทำคลิป บอกแนวทางกับเพื่อนๆนะครับ ให้เอาไปปรับใช้กันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือนะครับ เรื่องของดินนะครับ อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับ ทำให้ดินร่วนซุย ไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ ระบบรากมันก็จะได้เดินดีนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ ก็ต้องเติมอินทรีย์วัตถุครับ อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับ นี่มันก็จะทำให้ ยอดออกมาแบบนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ลำดับต่อไปก็คือการป้องกันแมลงนะครับ การป้องกันแมลงนะครับ ก็ทุกช่วงของการแตกยอดนะครับ เราก็ควรป้องกันแมลงนะครับ เพื่อเราจะได้รักษาใบนะครับ เราจะได้รักษาใบเพื่อ กักเก็บธาตุอาหารนะครับ เมื่อเราฉีดป้องกันแมลงทุกรอบของการแตกยอดนะครับ ใบมันก็จะสมบูรณ์นะครับ ใบมันก็จะไม่เสียหายนะครับนี่แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ เขาจะได้กักเก็บธาตุอาหารต่อไปเพื่อจะได้เอามาส่งไว้เลี้ยงยอดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชุด ใบที่1ใบที่2แล้วก็ใบที่3แบบนี้นะครับผมนะครับ เขาก็จะเรียงลำดับตามนะครับ เพื่อจะส่งธาตุอาหารไปเลี้ยงยอดต่อไปนะครับ มันก็จะทำให้ ยอดของเรานั้นเดินดีนะครับ ไหลต่อเนื่องนะครับ ไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับสำหรับการที่เรา ป้องกันแมลงครับทุกรอบนะครับ เก็บรักษาใบให้อยู่ทุกชุดนะครับผมนะครับ นี่ก็คือ เรื่องหนึ่งนะครับของการที่ทำให้ทุเรียนนั้นเดินดี โตเร็วนะครับ ยอดเดินดีนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของระบบรากนะครับผมระบบรากนะครับ ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ส่วนปุ๋ยเคมี หรืออินทรีย์นะครับที่ใช้กับ ทางดินนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมใช้ได้หมดนะครับ ผมใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อินทรีย์หรือเคมีนะครับ ก็ ควรใช้สลับกันนะครับ ควรใช้สลับกันนะครับ ไม่ควรใช้แต่เคมีอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ดินเสื่อมเสียนะครับ ดินเสื่อมสภาพนะครับ เพราะว่าสารเคมีมันก็จะไปตกค้างอยู่ที่ดินนะครับ เมื่อทุเรียนมันกินไม่หมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรสลับใช้กับ อินทรีย์ไปด้วยนะครับอาจจะเติม พวกอินทรีย์วัตถุนะครับผมนะครับเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆนะครับหรือเศษหญ้าที่เราตัดนะครับผมนะครับแม้กระทั่งใบทุเรียนที่เราแต่งออกนะครับผมก็จะเอาไว้แบบนี้นะครับผมนะครับ นี่ก็มันจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับเพราะว่า ธาตุอาหารที่เราฉีดพ่นลงไปหรือเราใส่ลงไปที่ดินนะครับ ใบทุเรียนมันก็จะเก็บกักธาตุอาหารไว้นะครับเมื่อเราตัดลงไปนะครับมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับนี่ไม่มีเชื้อรานะครับ เชื้อราไม่มีนะครับผมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเชื้อรานะครับ แล้วก็มันจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ก็ทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมครับ ในส่วนของการเติมปุ๋ยทางใบนะครับปุ๋ยทางใบก็ อาจจะเป็นพวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แคลเซียมโบรอนหรือแมกนีเซียมสังกะสีนะครับ หรือพวกอะมิโนต่างๆนะครับก็หาฉีดพ่นได้เลยนะครับ ก็ควรฉีดพ่นในช่วงนี้นะครับนี่นะครับ ช่วงที่ มีใบที่เพสลายแบบนี้นะครับนี่นะครับเขาจะรับอาหารได้ดีที่สุดนะครับแบบนี้นะครับ นี่เขากำลังรับอาหารนะครับส่วนใบแก่ๆนี้เขาก็ เก็บกักเก็บธาตุอาหารไว้แล้วนะครับนี่เพื่อจะส่งมาเลี้ยงยอดต่อไปแบบนี้นะครับ เราก็ควรฉีดพ่นในช่วงที่มีใบแบบนี้เยอะๆนะครับ ก็ดู ให้มันประมาณสัก 70% ของทั้งสวนนะครับเราจะได้ฉีดพร้อมกันทั้งสวนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่า ยอดมันอาจจะแตกไม่พร้อมกันทุกต้นนะครับเราก็ ดูสักประมาณ 60-70% ของทั้งสวนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ มีแดดบ้างครึ้มบ้างนะครับผมนะครับมีเมฆเยอะนะครับวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับในการทำทุเรียนนะครับ สรุปนะครับผมก็คือ1นะครับ เรื่องของดินนะครับดินก็ต้องร่วนซุยนะครับ2นะครับรักษายอดให้อยู่ รักษาใบให้อยู่ทุกชุดนะครับ ก็ จะทำให้ทุเรียนนั้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับเมื่อเขามีใบที่สมบูรณ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการแต่งกิ่งนะครับ เราก็ควรแต่งออกตั้งแต่ ต้นทุเรียนเล็กๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ทรงที่สวยนะครับนี่นะครับ มันจะได้ทรงที่สวยนะครับ นี่ก็ยังต้องแต่งอีกนะครับผมเพราะว่าต้องแต่งไปเรื่อยๆนะครับ กิ่งไหนที่ มันทับมันซ้อนกันนะครับกิ่งไหนที่มันถี่ๆก็ควรแต่งออกนะครับ ไม่ควรเอาไว้นะครับหรือ ใบที่มันไม่โดนแสงแดดก็ควรแต่งออกนะครับกิ่งแขนงต่างๆนะครับ ก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ควรแต่งออกเยอะทีเดียวนะครับก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแต่งออกเยอะทีเดียวนะครับทุเรียนมันจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับเพราะว่า ใบก็เปรียบเสมือนโรงครัวนะครับเพื่อกักเก็บธาตุอาหารนะครับ กักเก็บธาตุอาหารให้เอาไปเลี้ยงยอดต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เห็นแสงแดดบ้างไม่เห็นบ้างนะครับก็พามาชมนะครับ นี่ครับทุเรียนแตกยอดทุกต้นนะครับผมนี่นะครับพามาดูนะครับ การที่มีดินที่ดีก็ถือว่าโอเคสำหรับการปลูกทุเรียน การปลูกพืชทุกชนิดก็ ดินสำคัญที่สุดนะครับผมนะครับไม่ว่าจะปลูกอะไรนะครับ ดินก็ สำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะครับ สำหรับ การปลูกพืชทุกชนิด หรือปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ทุเรียนมันก็จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่า รากทุเรียนมันจะหากินอยู่ผิวดินนะครับ รากทุเรียนจะไม่ลงลึกนะครับ ยกเว้นรากแก้วนะครับ รากแก้วของเขาจะลงลึกนะครับ ส่วนรากหากินเขาจะอยู่หน้าดินนะครับ อยู่ผิวดินนะครับ รากตะขาบนะครับ รากฝอยเยอะนะครับ ทุเรียนนะครับ ก็ใส่อะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับ การใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปที่ดินที่โคนต้นนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ารากของเขาอยู่ลอยอยู่หน้าดินนะครับลอยอยู่ผิวดินตื้นๆเองนะครับผมนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ การใส่ปุ๋ยหรือใส่อะไรลงไปที่ดินนะครับ ก็ต้องมีความเข้าใจก่อนนะครับ อาจจะเป็น ถ้าเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ก็ควรเอามาตากแห้งเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ตากแห้งเพื่อฆ่าเชื้อราก่อนนะครับ คนค่อยเอามาใส่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ มันจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ แล้วก็ จะเกิดอาการเค็มปุ๋ยนะครับ ได้ง่ายนะครับสำหรับ รากทุเรียนก็หากินอยู่หน้าดินนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ นี่นะครับ ส่วนยา แมลงนะครับ ผมก็ฉีดในช่วงเย็นๆนะครับ ทุก ช่วงของการแตกยอดนะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบผมก็ฉีดในช่วงเช้านะครับ เพราะว่า ปากใบพืชจะเปิดในช่วงเช้านะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ผมปุ๋ยเกล็ดสูตรตัวหน้าสูงนะครับ ที่มีไนโตรเจนสูงนะครับ30 20 10นะครับ มีหลายสูตรนะครับ ผมมีหลายยี่ห้อหลายสูตรนะแล้วแต่ในพื้นที่ของท่านนะครับ หาได้แบบไหนก็ เอาแบบนั้นมาฉีดได้เลยนะครับ ส่วน ธาตุรองเสริมก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ผม อาจจะใช้เป็นธาตุรวมเลยก็ได้นะครับ ผมธาตุรวมนะครับ อาจจะมีแคลเซียมสังกะสีโบรอน โมลิบดีนัมอะไรต่างๆนะครับ รวมอยู่ด้วยกันนะครับ มันจะทำให้ ต้นทุเรียนของเรานั้นไม่ขาดธาตุอาหารนะครับ อาจจะใช้น้อยนะครับ ผม อาจจะใช้น้อยนะครับสำหรับต้นทุเรียนแต่ว่าขาดไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องเติมให้เขานะครับ เพื่อ ป้องกันการขาดธาตุอาหารของต้นทุเรียนของเราที่ปลูกนะครับ ทุเรียนชุดนี้ก็อายุ2ปีนะครับ ผม2ปีนะครับ2ปีนู่นครับต้นนู้นก็3ปีนะครับ ผมสำหรับต้นใหญ่3ปีนะครับ3ปี4ปีนู่นนะครับมองเห็นไกลๆนะครับ ผมนะครับ ก็ปลูกหลายชุดนะครับ ผมปลูกหลายชุดนะครับสำหรับคนทุนน้อยๆก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่พามาดูต้นนี้ครับผม ยอดไหลนะครับผมต้นนี้ยอดไหล นี่นะครับ ยอดไหลออกมาเยอะเลยนะครับผม นี่นะครับกิ่งแทบหักนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับนี่คือทุเรียนที่สมบูรณ์นะครับผมนี่นะครับ ทุเรียนไม่ขาดธาตุอาหารนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ใส่ปุ๋ยทางดินทุก1 เดือนนะครับ ไม่ขาดนะครับ ห้ามขาด1 เดือนนะครับผม ไม่ควรใส่เยอะนะครับ ใส่น้อยๆนะครับใส่น้อยๆก็พอไม่ควรใส่เยอะนะครับ ใส่ห่างๆโคนนะครับผมนะครับ ใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับ รอบๆทรงพุ่มครับหว่านน้อยๆให้กระจายกระจายนะครับ ผมสำหรับการใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับสำหรับการที่ จะทำให้ทุเรียนของเรานั้น แข็งแรงและก็โตเร็วนะครับ ก็รักษาใบให้ดีนะครับ ทางดินก็ อินทรีย์บ้างเคมีบ้างสลับกันไปนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมส่วนทางใบก็ ปุ๋ยทางใบก็ อาจจะเป็นเดือนละครั้งหรือ15วันครั้งก็ได้นะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับธาตุรองธาตุเสริมต่างๆนะครับ หรืออะมิโนต่างๆนะครับ ผมครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมนี่นะครับ ยอดสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับการทำคลิปดีๆ มานำเสนอแนวทางดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม